ลำบากตั้งแต่เด็ก นั่งหลังแข็งห่อของ 500 ถุง บ้านที่ลำพูนหลิวอาจารียา หาเงินได้วันละ 10 บาท ชีวิตเปลี่ยนแทบจำไม่ได้ หลิวอาจารียานักร้องลูกทุ่งชื่อดัง มีผลงานเพลงยอดฮิตมากมาย ซึ่งเธอได้มาเปิดใจถึงชีวิตในช่วงวัยเด็กที่แสนจะลำบาก ตอนเด็กเห็นว่าลำบากมาก ในช่วงนั้นลำบากมาก เพราะว่าอยู่กับตากับยาย มีช่วงหนึ่งไม่มีน้ำปลา ต้องไปยืมข้างบ้าน บางทีมันลืมไม่ได้ไปซื้อ แล้วขอเงินยายไม่ได้เพราะตอนนั้นเด็กมาก แล้วยืมบ่อยๆ ข้างบ้านก็บอกว่าอะไรแค่น้ำปลาไม่มีตังซื้อ มันก็คิดนะ เออใช่ แค่น้ำปลาทำไมซื้อไม่ได้ต้องไปยืมเขา ชีวิตลำบากขนาดนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ จริงๆมันเป็นช่วงชีวิตพลิกผันตั้งแต่ป.6 คุณพ่อเลิก support เราก็เลยลำบากตรงนั้น ทุกวันนี้ก็ยังเจอบ้าง หนูก็ยังส่งให้คุณพ่อคุณแม่ทุกเดือน คุณพ่อคุณแม่ไปไหน แยกทางกันตั้งแต่เด็ก และช่วงนั้นหารายได้ด้วยการห่อขนมจีบ ได้วันละ 10-20 บาท ส่วนคุณตาเป็นช่างไม้ คุณยายเป็นช่างทำอิฐบล็อก ก็จะได้วันละ 120-150 รวมกันก็ได้ 200 กว่าบาท ซึ่งเราก็ต้องเรียนไปด้วย ไหนจะค่าเรียน ค่ากิน ค่าอยู่ เราน้อยใจไหมว่าทำไมเราไม่มีคุณพ่อคุณแม่เหมือนเด็กคนอื่นๆ ตอนแรกๆก็รู้สึกค่ะ แต่พอแบบอยู่ไปเรื่อยๆก็ชิน และอีกทั้ง หลิวอาจารียาร่วมลงทุนโรงแรมทำถุงยังชีพเพื่อแจกจ่ายให้กับชาวบ้านผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดอยุธยากว่า 500 บ้าน หลังจากที่มีข่าวประเทศไทยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ทางน้ำ หลังประสบปัญหาฝนตกสะสมอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ ล่าสุดทางนักร้องลูกทุ่งสาว หลิวอาจารียาพรหมพฤกษ์เจ้าของเพลงดังอย่างสะใภ้นายก ก็ได้มีการออกมาโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเป็นภาพบรรยากาศของเจ้าตัวและทีมงาน ขณะกำลังร่วมกันลงทุนโรงแรมทำถุงยังชีพ พร้อมแนบแคปชั่นบอกจะนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านผู้ประสบภัยทางน้ำที่จังหวัดอยุธยากว่า 500 บ้าน